เปิดแผนกู้วิกฤตเศรษฐกิจลาวหนี้ท่วมกีบไร้ค่าเงินเฟ้อพุ่งค่ะ ประเทศในเอเชียใต้เนี่ยอีกประเทศหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาหนี้สินพ้นล้นตัวคุณผู้ชมเนื่องจากได้รับผลกระทบจากจีนก็คือสปป.ลาวนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านคนเท่านั้นคุณผู้ชมมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อปีนะคะและก็มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารโลกเนี่ยได้มีการจัดแบ่งกลุ่มประเทศรายได้ต่ำให้กับประเทศลาวนะคะที่กำลังประสบปัญหาหนี้สินอย่างหนักเลยจนเกือบถึงขั้นที่จะผิดนัดชำระหนี้แล้วค่ะหนี้สินรวมของประเทศเนี่ยสูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะวิกฤตในครั้งนี้ที่เลวร้ายเนี่ยเนื่องจากเงินสำรองของลาวเนี่ยเงินตราต่างประเทศเนี่ยต่ำลงลดลงคุณผู้ชมซึ่งเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอัตราเงินเฟ้อประจำปีของประเทศเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นแตะระดับสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาด้วยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลเนี่ยก็เป็นผลมาจากราคาน้ำมันแล้วก็ราคาผู้บริโภคที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะรวมถึงไอ้เรื่องของยารักษาโรคและก็อาหารที่จำเป็นค่ะก็เลยทำให้ชาวลาวเนี่ยที่เขาต้องใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้นส่วนสิ่งที่น่ากังวลเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของหนี้ต่างประเทศนะคะของลาวที่กำลังเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าภายในหนึ่งปีค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ผู้ชมและก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของหนี้จีนค่ะสำหรับการลงทุนในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า บี อาร์ ไอ นั่นเองค่ะสาเหตุหลักของปัญหาเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของลาวนะก็คือการกู้ยืมเงินต่างประเทศเนี่ยมากเกินไปอย่างเห็นได้ชัดค่ะปัจจุบันลาวกำลังที่จะพยายามเลื่อนการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้รายสำคัญนะคะเพื่อที่จะมีเวลาในการชำระหนี้มากขึ้นและเพื่อที่จะเปลี่ยนหนี้สินมหาศาลเนี่ยเป็นทุนค่ะซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการผิดชำระหนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันนะลาวเนี่ยมีภาระหนี้สินเนี่ยสูงมากๆเลยโดยเฉพาะหนี้ที่ต้องชำระกับจีนค่ะซึ่งลาวกับจีนเนี่ยมีการเจรจาขอผ่อนผันการชำระหนี้กันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วสกุลเงินของลาวเนี่ยโอ้โหถ้าจะพูดถึงแล้วก็คืออย่างที่เห็นคุณผู้ชมว่าเสื่อมลงทุกวันอย่างต่อเนื่องทำให้ลาวมีหนี้สกุลเงินดอลลาร์สูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณหนี้ต่างประเทศทั้งหมดค่ะโดยตลอดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่าเงินกีบอ่อนค่าไปแล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ธนาคารโลกเนี่ยได้มีการระบุเอาไว้ค่ะว่าการเสื่อมค่าของค่าเงินกีบค่ะยิ่งทำให้การชำระหนี้ยากลำบากมากเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะ ดร.วิวัฒน์กิติพงศ์โกศลค่ะประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจธนาคารร่วมพัฒนาสปป.ลาวเขามองว่าสิ่งที่ลาวเนี่ยจะต้องทำในมุมมองของนายแบงค์นะคะเพื่อที่จะให้ประเทศเนี่ยไม่ล่มสลายไปมากกว่านี้เศรษฐกิจพังไปมากกว่านี้สิ่งแรกที่ลาวต้องทำเนี่ยก็คือการใช้ประโยชน์จากรถไฟฟ้าความเร็วสูงให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็เชื่อมโยงการค้าการเดินทางโดยเฉพาะการดึงดูดนักท่องเที่ยวการเพิ่ม incentive จูงใจการลงทุนค่ะสร้างเศรษฐกิจให้มันพอเพียงพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศกันมากขึ้นนะก็คือว่าอะไรที่มันสามารถผลิตได้เนี่ยก็คือผลิตกันในประเทศนั่นแหละอย่างเช่นอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องนำเข้าจากประเทศไทยนะคุณผู้ชมอย่างเช่นน้ำปลาหรือว่าพวกปลาร้าต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้ก็น่าจะผลิตใช้กันในประเทศค่ะและเนื่องจากลาวเป็นประเทศที่มีประชากรไม่ได้มากนะคะแล้วก็ไม่ได้พึ่งพาการผลิตเป็นสังคมแบบซื้อกินซื้อใช้ ซึ่งทำให้เงินเนี่ยไหลออกเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องหันมาพัฒนาแล้วก็ปลูกกันภายในประเทศเองค่ะ โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็การเกษตรได้อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะลดการพึ่งพารายได้จากแหล่งอื่นๆที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ เส้นทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจของลาวเนี่ยก็ยังอยู่ในระยะที่ยังมองไม่ค่อยเห็นทางออกเท่าไหร่ ดรวิวัฒน์เนี่ยได้ยอมรับนะคะว่ามีความพยายามอย่างมากจากรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ซึ่งก็หวังค่ะว่านโยบายที่กำลังจะดำเนินการอยู่เนี่ยจะสามารถช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของลาวให้กลับมาได้นะคะอาจจะต้องใช้เวลาสัก สาม ปี ห้า ปี ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ว่าลาวเนี่ยจะมีการเริ่มสนับสนุนการผลิตในประเทศ แล้วก็ตั้งใจทำกันจริงจังแค่ไหนค่ะ